รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุมเพื่อให้เท่าทัน ในมองจีนมุมใหม่ โดยโสภิต หวังวิวัฒนา พบแขกรับเชิญกูรูผู้รอบรู้เรื่องจีน รองศาสตราจารย์วรศักดิ์มหัทธโนบล ที่ปรึกษาศูนย์จีนศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นักสร้างหนังที่อยู่ฝ่ายคอมมิวนิสต์นี้เนี่ยเขาก็จะสร้างหนังในแนวที่ว่ามีมีเรื่องของปัญหาทางชนชั้นปัญหาในสังคมจีนเรียกง่ายๆว่าเป็นหนังสะท้อนสังคมนะครับถ้าจะใช้ภาษาแบบฝ่ายซ้ายก็คือเป็นหนังเพื่อชีวิตแต่แต่หนังที่เป็นเอกลักษณ์ของแนวฝ่ายซ้ายเนี่ยมันมีอยู่ ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเออท่ามกลางความขมขื่นของสังคมจีนซึ่งเป็นสังคมเก่าเขาก็เล่ามาอย่างน้นอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมนะในที่สุดจะมีตัวละครที่มีบุคลิกภาพดีมีการศึกษาก็มาผูกสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ให้ความหวังมันมีหนังบางเรื่องนะครับเอออาจจะมากกว่าหนึ่งเรื่องด้วยซ้ำไปที่จะให้ตัวละครซึ่งขมขื่นอยู่เนี้ยเริ่มมีความหวังแล้วจะพูดคำว่าสักวันหนึ่งฤดูใบไม้ผลิจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าฤดูใบไม้ผลิในที่นี้เนี่ยก็คือหมายสังคมใหม่กำลังจะใกล้เข้ามา
สวัสดีค่ะ ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว คำนี้ไม่เก่าเลยนะคะ ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ความหมายก็ชัดเจนทีเดียวค่ะว่า ภาพยนตร์หรือว่าหนังที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเป็นหนึ่งในสื่อซึ่งสามารถทำให้เห็นได้หลากหลายมิติในสังคมนั้นๆนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีความเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ของชาติบ้านเมืองยังไง ผู้คนคิดอ่านกันยังไง และมันก็สะท้อนความเป็นไปหลายๆส่วนของสังคมนั้นๆด้วยค่ะ ตอนนี้ในเมืองไทยเรากำลังพูดถึงเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ นะคะ พลังละมุน หรือว่าอำนาจที่สามารถทำให้ผู้คนยินยอมพร้อมใจให้ความร่วมมือได้ โดยไม่ต้องฝืนใจหรือว่าบังคับกัน ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็รู้กันนะคะว่าภาพยนตร์ซีรีส์แล้วก็รายการเพื่อความบันเทิงทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทรงพลังมากๆที่สามารถจะส่งต่อความคิดความอ่านของผู้กำกับหรือว่าผู้ที่สร้างเรื่องราวนั้นๆไปสู่ผู้ชมได้ มองจีนมุมใหม่วันนี้ชวนคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักจีน ผ่านพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่เรียกว่าภาพยนตร์นี้แหละค่ะ เรามาติดตามดูกันนะคะว่าพัฒนาการของหนังจีนเนี่ยมันมีมากี่ยุคกี่สมัยบ้าง แล้วมันมีทิศทางของการที่จะเติบโตต่อไปได้อย่างไร ตัวเลขตอนนี้เนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็ตีกลมๆกันละกันว่าสำหรับมูลค่าของอุตสาหกรรมตลาดภาพยนตร์ ซีรีส์ แล้วก็วาไรตี้ของจีนเนี่ยก็ตีว่าเกินกว่า สามแสนล้านหยวนแล้วนะคะ ข้อมูลที่ถูกประมวลมา ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นการประมวลจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่นครคุนหมิง อันนี้เป็นการพยากรณ์คร่าวๆในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะ ถ้านับถอยหลังปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นตัวเลขมูลค่าของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในจีนเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านหยวน แต่ว่า สิบ ปีให้หลังก้าวกระโดดไปที่มากกว่า สามแสน ล้านหยวน ก็จะพบว่าเป็นอัตราการเติบโตที่ก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ เรามาตามดูพัฒนาการเรื่องนี้กัน รองศาสตราจารย์วรศักดิ์มหัทธโนบลที่ปรึกษาศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะคุยกันค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าย้อนไปดูพัฒนาการของหนังจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายยุคหลายสมัยมาก แต่ว่ามีแก่นบางประเด็นนะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคงอยู่ อย่างเช่นการใส่ความหมายของความรักชาติหรือชาตินิยม หรือการให้ความสำคัญกับความเป็นจีนที่ส่งออกไปสู่สายตาไม่ใช่แค่คนในประเทศแต่คนต่างประเทศด้วย และตอนนี้อุตสาหกรรมของภาพยนตร์จีนก็รุกไปสู่ตลาดนานาชาติด้วย ถอยกลับไปถ้าจะแบ่งพัฒนาการในแต่ละช่วงเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก่อนอื่นผมต้องขอทำความเข้าใจก่อนว่าหนังจีนที่เราพูดถึงเนี่ยหมายถึงหนังจีนที่สร้างโดยจีนแผ่นดินใหญ่นะครับซึ่งหมายว่าคนจีนสร้างเองก่อนที่คนจีนจะมาสร้างหนังเองเป็นหนังของตัวเองเนี่ยจีนก็เหมือนกับอีกหลายๆประเทศนะฮะในโลกนี้ที่ว่าไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ต้นคิดในการสร้างหนังเพราะฉะนั้นในยุคสมัยใหม่ซึ่งหนังเนี่ยกำลังบูมมากในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะฮอลลีวูดเนี่ยนะครับจีนเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีหนังของตะวันตกเข้ามาฉายในจีนเข้าไปในช่วงปลายราชวงศ์ชิงนะครับปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเศษๆแล้วช่วงปลายๆมากๆนะครับคนจีนจำนวนหนึ่งที่ได้ดูหนังแล้วพอได้เริ่มรู้จักเนี่ยนะครับก็มีความสนใจที่จะสร้างหนังแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยหนังตะวันตกที่เข้าไปในจีนเนี่ยก็เข้าไปถึงในหมู่ชนชั้นสูงนะฮะโดยเฉพาะในราชสำนักเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่เล่ากันว่านะครับพระนางซูสีไทเฮาเนี่ยซึ่งทรงอิทธิพลทางการเมืองของจีนในยุคปลายราชวงศ์ชิงเนี่ยเป็นผู้หนึ่งนะครับที่สนใจในการดูหนังพอสมควรเพราะอาจจะเป็นของใหม่นะครับที่คนจีนไม่เคยได้ดู ทีนี้หลังจากที่คนจีนได้รู้จักกับความเป็นหนังมากขึ้นเนี่ยความคิดที่จะสร้างหนังก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหนังจีนเรื่องแรกถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกครับสร้างเอาจากอุปรากรจีนหรือที่เราเรียกกันสั้นๆในบ้านเราว่างิ้ว ตัวละครที่มาแสดงเนี่ยก็เป็นงิ้วบนเวทีนั่นแหละนะครับแล้วก็ถ่ายทำกันไปเพียงแต่ว่าบรรยากาศอาจจะไม่ใช่โอ้เอากล้องเจาะไปที่เวทีเหมือนกับเวลาเรานั่งดูงิ้วนะครับก็คงมีการตัดต่อให้มันมีความเป็นหนังมากขึ้น
อืม ในตอนยุคก่อนสมัยที่จะมีหนังในเมืองจีน ความบันเทิงแหล่งใหญ่ก็คือมาจากงิ้วนี่แหละนะคะที่เป็นการแต่งชุดในฉากโบราณนะชุดแต่งกายโบราณแล้วก็มีการร้องการละเล่นซึ่งถือว่าก็เป็นศาสตร์ชั้นสูงที่ถูกสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะอาจารย์
ใช่ครับมันก็น่าสนใจ นะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นงิ้วในเบื้องต้นสุดนี้เราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ถ่ายทำง่ายที่สุดเพราะว่าไม่ต้องมากำกับการแสดงอะไรอย่างนี้นะครับแต่แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่างิ้วที่ถูกถ่ายเป็นภาพยนตร์เป็นงิ้วที่มีชื่อเสียงคนจีนในแผ่นดินใหญ่อะไม่ได้ใช่ว่าจะได้ดูทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันสร้างเป็นหนังเนี่ยนะครับมันก็เข้าถึงคนทุกชั้นได้ง่าย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าหนังเรื่องแรกที่ถูกสร้างขึ้นคือในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ไล่ดูนะครับอีกต่อมาห้าปีนะครับก็เกิดการปฏิวัติสาธารณรัฐนะครับราชวงศ์ชิงก็ล่มสลายไปหลังจากนั้นในยุคสาธารณรัฐที่เริ่มในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองเนี่ยก็เกิดขึ้นตอนนั้นการสร้างหนังในจีนเนี่ยก็เริ่มเป็นที่มีความสนใจกว้างขวางมากขึ้นนะครับหลังจากที่ระบอบสาธารณรัฐในจีนเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นเนี่ยนะครับการสร้างหนังนั้นก็เลยกลายเป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาในแหล่งที่มีการผลิตหนังเนี่ยนะที่มีชื่อเสียงในเวลานั้นนะครับก็คือเซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้นั้นได้ผลิตหนังออกมาเป็นจำนวนมากนะครับจนกระทั่งได้รับฉายาว่าเป็นฮอลลีวูดของจีนเลยก็ว่าได้ในเวลานั้นครับ
ค่ะ
ในยุคสาธารณรัฐเนี่ยหนังจีนที่ออกมานะครับเนื้อหานั้นจะออกมาในแนวสายลมแสงแดดเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องอะไรก็อันนี้เราก็คงเข้าใจได้ว่าเวลานั้นหนังฮอลลีวูดจำนวนมากก็เป็นในแนวนี้นะครับดังนั้นเมื่อคนจีนทำทำหนังเป็นแล้วแล้วก็คิดจะสร้างหนังเนี่ยก็เห็นว่าไอแนวสายลมแสงแดดหรือดราม่าที่เป็นทั้งสุขนาฏกรรมทั้งโศกนาฏกรรมเนี่ย มันมีประเด็นที่น่าสนใจก็เลยเอามาสร้างก็ที่สำคัญคือมันขายได้นะครับแนวต่อมาเนี่ยนะครับจีนก็มักจะเอาเรื่องราวที่สำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ของจีนหรือนิทานหรือตำนานเรื่องเล่านะครับเอามาสร้างเป็นหนังแน่นอนแหละถ้าเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับก็จะสร้างในเชิงยกย่องแต่ก็ไม่ได้ละว่าคนบางคนก็เป็นคนที่เลวร้ายอย่างเช่นเป็นขุนนางกังฉินหนังก็จะมีการพูดถึงเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าหนังเรื่องหนึ่งอ่ะที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเวลานั้นนะเพราะว่ามันสร้างจากเรื่องเล่าหรือนิทานที่เล่าสืบต่อกันมาเป็นเวลานับพันปีนะครับเรื่องหนึ่งผมก็อยากยกตัวอย่างให้ฟังนั่นคือหนังเรื่องเมิ่งเจียงหนุ่ยอันนี้เป็นชื่อหนังเลยนะครับเป็นชื่อหนังหนังเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหกถ้านับจากปีคศนี้ย้อนกลับไปอ่ะก็ครบยี่สิบปีตั้งแต่ที่จีนได้สร้างหนังเรื่องแรกนะครับ
อืม
เมิ่งเจียงหนี่นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ต้องถามคุณโสภิตคุณโสภิตรู้จักกำแพงเมืองจีนใช่ไหม
แน่นอนไปหลายครั้งมากแล้วก็ไปหลายที่ด้วยค่ะ ก็มีเรื่องเรื่องเล่าข้างหลังอยู่ เมิ่งเจียงหนี่คำว่าหนิวในภาษาจีนก็คือเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะก็แบบสตรีที่ชื่อเมิ่งเจียงนะ
ใช่ครับ เออแซ่เมิ่งนะครับแซ่เมิ่งคนจีนในยุคโบราณเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะเขาจะบอกแต่แซ่ เช่นไปเป็นสะใภ้บ้านใครเป็นลูกบ้านไหนอะไรอย่างนี้นะครับรวมถึงผู้หญิงในราชสำนักด้วยนะคนที่เป็นจักรพรรดินีของราชวงศ์ต่างๆเนี่ยโอ้ถ้าไม่ดังจริงๆแบบบูเช็คเทียนอะไรอย่างนี้นะเราก็จะไม่ค่อยรู้ชื่อจริงเท่าไหร่คือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะพูดแต่เรื่องแซ่เป็นหลักนะครับ
รู้จักแต่แซ่เพราะว่ามันมีรากของความคิดในการสืบว่าเป็นผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายแต่งเข้าบ้านฝ่ายชายแล้วก็สืบสกุล
ใช่เป็นสังคมผู้ชายเป็นใหญ่
ผู้หญิงต้องแต่งเข้าบ้านผู้ชายแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลไปสืบสกุลจากฝ่ายชายมันก็เลยถูกเรียกขานเฉพาะแซ่ของตัวเองถ้ายังไม่แต่งงานใช่ไหมคะแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ก็เป็นเกร็ดเหมือนกันค่ะว่าก็มีค่านิยมแบบนี้ที่สาวๆแม้กระทั่งปัจจุบันยังอัดอั้นตันใจนะสังคมญี่ปุ่นก็เป็นหรือแม้กระทั่งสังคมจีนเป็นคือเวลาถูกเรียกอ่ะชื่อเจ้าตัวเขาจะถูกลืมเลือนไปเลยเมื่อก่อนเข้าแต่งงานก็เรียกว่าเรียกตามนามสกุลตามแซ่พอแต่งงานไปเสร็จแล้วถ้ามีลูกเนี่ยก็จะไม่ได้เรียกชื่อของผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของหยวนหยวนเป็นแม่ของติงติงเป็นแม่ของไอ้ไอ้หรืออะไรไปเลยอันนี้มันเป็นความคับข้องใจของผู้หญิงไหมคะว่าถูกหลงลืมไม่ถูกเรียกขานและทำให้เห็นตัวตน
ครับ ครับตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะที่ผมได้เรียนภาษาจีนเนี่ยเอ่อเรื่องของเมิ่งเจียงหนีจะต้องเป็นหนึ่งในบทเรียนนะครับชื่อเต็มมันก็คือชื่อจีนนะครับคือเมิ่งเจียงหนีคูเต่าว่านหลี่ฉางเฉินนะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่าเมิ่งเจียงหนีร่ำให้ถล่มกำแพงเมืองจีนแค่ชื่อเรื่องเนี่ยมันก็น่าสนใจแล้วนะครับตอนนั้นที่คนจีนเอามาสร้างสร้างเป็นหนังเนี่ยเราก็เข้าใจได้นะครับว่าใช้แต่ชื่อของเจ้าตัวตัดไอ้สร้อยออกไปเพื่อให้มัน
สั้นกระชับ
สั้นลง นะครับครับสั้นกระชับแล้วก็ยังไงยังไงคนจีนก็รู้จักเมิ่งเจียงหนีอยู่แล้วล่ะนะครับทีนี้เรื่องของเมิ่งเจียงหนีนี่มันเป็นยังไงตอนที่ฉินสื่อหวางตี้หรือจินซีฮ่องเต้เนี่ยนะครับระดมแรงงานคนจีนมาสร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็ปรากฏว่าแรงงานที่ไปสร้างนั้นก็เอาผู้ชายนะครับชายวัยฉกรรจ์ที่ยังแข็งแรงเนี่ยไปสร้างหลายแสนคนผู้ชายเหล่านี้ก็ต้องพลัดพรากจากครอบครัวของตัวเองก็เป็นที่เข้าใจได้ในความอารมณ์ความรู้สึกการพลัดพรากจากกันของคนรักคนในครอบครัวอะไรต่างๆแล้วก็มีแรงงานจำนวนมากที่เสียชีวิตในระหว่างการสร้างกำแพงเมืองจีนคนเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองก็คือเรียกว่าสูญหายไปเลยเรื่องนี้เป็นที่รู้กันในหมู่ชาวจีนเวลานั้นแล้วก็แน่นอนแหละไอ้เรื่องความเศร้าโศกสะเทือนใจของคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เรื่องของเมิ่งเจียงหนีเนี่ยก็จับเอาจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มาเล่าโดยให้ตัวละครหญิงซึ่งเป็นภรรยาของชายที่ถูกพลัดพรากไปเนี่ยนะฮะเป็นตัวเดินเรื่องหลังจากที่สามีของเมิ่งเจียงหนีเนี่ยถูกเกณฑ์แรงงานไปสร้างกำแพงจีนก็หายไปเป็นเวลานานตัวของเมิ่งเจียงหนีนั้นก็คิดถึงสามีแล้วก็เป็นห่วงสามีนะครับก็เลยมีความคิดที่จะไปตามหาไปเยี่ยมเยียนสามีก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวของฝ่ายสามีอย่างมากเพราะฉะนั้นเมิ่งเจียงหนีเนี่ยในการบรรยายของห เรื่องเล่าเรื่องนี้นะเขาบรรยายได้น่าสะเทือนใจว่านอกจากจะเตรียมข้าวปลาอาหารแห้งของโปรดของสามีนะก็ยังรู้ว่าถิ่นที่มีการสร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยมันหนาวมากเมิ่งเจียงหนีก็เลยต้องทอเสื้อหนาวตอนบรรยายว่าพอทอตัดเย็บใกล้เสร็จต้องเอาสำลีอ่ะมาปูอ่ะแล้วก็เอาผ้ามาทับเย็บอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นเสื้อหนาวเนี่ยเมิ่งเจียงหนีนั้นละเอียดแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง
อืม
หลังจากที่ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วเมิ่งเจียงหนีก็เดินทางไปอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเดินด้วยเท้านะ <laughs> เข้าใจว่าจะใช้เวลากี่เดือนกี่ปีนั่นก็อีกเรื่องทีนี้เมื่อไปถึงในพื้นที่ที่มีการสร้างกำแพงเมืองจีนเมิ่งเจียงหนีก็เห็นคนนับหมื่นนับแสนเนี่ยนะครับก็เดินถามไปเรื่อยๆว่ามีใครรู้จักสามีของตัวเองบ้างนะก็ใช้เวลาพอสมควรจนกระทั่งไปถึงพื้นที่ที่มีการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนอยู่ก็ถามบังเอิญก็ให้มีแรงงานที่นั่นนะครับรู้จักสามีของเมิ่งเจียงหนีคนที่นั่นเนี่ยก็เลยบอกว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็ถูกฝังในตรงไหนไม่รู้มันก็ฝังรวมๆกันไปเท่านั้นแหละเมิ่งเจียงหนีได้ยินก็ตกใจนะครับด้วยความเสียใจก็กรีดร้องร่ำไห้นะครับด้วยความสะเทือนใจนะครับ เสียงร่ำไห้ของเมิ่งเจียงหนีเนี่ยร่ำไห้จนถึงขนาดที่ทำให้กำแพงที่สร้างเสร็จแล้วในบางส่วนเนี่ยถล่มทลายลงมานะครับ เอ่อด้วยเหตุนี้เรื่องเล่านี้จึงมีชื่อว่าเมิ่งเจียงหนีร่ำไห้ถล่มกำแพงเมืองจีน
อืม
อันนี้เป็นชั้นเชิงของนักเล่าเรื่องชาวจีนนะครับเพื่อให้เห็นว่าเอ่อกำแพงที่สร้างมาเนี่ยได้ฆ่าชีวิตของผู้คนไปมากแค่ไหนนะครับ
โอ
ก็
้
ความเสียใจนี้ถึงขนาดที่กำแพงที่สร้างถึงกับต้องถล่มทลายลงมา
เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ชมชาวจีนในยุคนั้นและว่าดังมากๆเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับด้วยวิธีนี้เนี่ยที่คนจีนก็เอาเรื่องเก่าๆของตัวเองมาสร้างเป็นหนังเพราะว่ามันก็เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งแล้วมันก็เข้าถึงชาวจีนได้ง่ายนะครับไม่ต้องมาไปดูการแสดงบนเวทีอะไรอีกต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม เรื่องนี้น่าสนใจค่ะคุณผู้ฟังที่บอกว่าดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวเนี่ย เมิ่งเจียงหนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการฉายภาพให้เห็นสังคมจีนในยุคนั้น คือหมายถึงยุคอดีตเนี่ยนะคะ ว่ากว่าที่จะปรากฏเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก กว่าที่จะได้รับการยอมรับ แล้วก็กลายเป็นแหล่งที่สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมหาศาลในปัจจุบันเนี่ย มันก่อร่างสร้างตัวมาด้วยหยาดเลือดชีวิตและน้ำตาของผู้คนชาวจีนที่เป็นแรงงานเนี่ยมากมายขนาดไหนอาจารย์เล่าถึงเรื่องนี้แล้วก็เลยอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ตรงที่ไปยืน ดิฉันเองส่วนตัวในเวลาที่จะไปในสถานที่เรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือการก่อสร้างใหญ่ๆนะไม่ได้มีความรู้สึกว่ายินดีหรือมีความสุขสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้ารู้เรื่องราวเบื้องหลังบางอย่างแล้วเราก็รู้สึกเศร้าแล้วก็หดหู่แทนอย่างกำแพงเมืองจีนเนี่ยชัดเจนเคยมีครั้งหนึ่งนะคะที่ฉันไปที่กำแพงเมืองจีนซึ่งไม่ใช่ที่ด่านปาตะหลิงที่เรียกว่าเป็นด่านสำเร็จสวยแล้วแล้วก็รับนักท่องเที่ยวเนี่ยไปด่านที่ยังสร้างไม่ได้บูรณะมันก็จะมีซากปรักหักพังเก่าๆค่ะและตอนนั้นที่ไปเนี่ยเป็นหน้าหนาว ตัวเองเนี่ยใส่เสื้อหนาๆประมาณสักสี่ชั้นแล้วก็มีเสื้อเรียกว่าขนเป็ดทับข้างนอกนะไปยืนอยู่คนเดียวบนเชิงเทินตรงป้อมซึ่งมีซากของกำแพงปูนนะคะคุณผู้ฟังอาจารย์คะแล้วลมหนาวมันก็วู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 เข้ามาเราก็รู้สึกว่าหนาวเยือกสถานบรรยากาศเนี่ยมันอินมากเลยที่เวลาย้อนไปนึกถึงอดีตเนี่ยนึกถึงว่าดิฉันได้ดูเรื่องเมิ่งเจียงหนี่ด้วยเนี่ยคงจะรู้สึกเศร้าแล้วก็อินมากเลยเพราะว่าในตอนที่ก่อสร้างเนี่ยสร้างด้วยมือไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเรารู้ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยแรงงานที่เจ็บป่วยตายมีมากมายมหาศาลแล้วก็เมื่อตายแล้วเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าจะมีการทำพิธีกรรมพิธีศพอย่างสมเกียรติก็คงจะโยนไปข้างทางหรือว่าไปฝังลวกๆเอาข้างทาง
ครับ
ซึ่งถ้าในความคิดของคนในเมืองจีนเรื่องของพิธีกรรมการเคารพศพการให้เกียรติผู้วายชนอย่างสูงสุดเนี่ยยังมีความหมายมากๆแต่คนเหล่านั้นก็ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งช่วงเวลาสุดท้ายที่จะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวหรือได้กล่าวลากันเรื่องนี้คงจะกระทบใจกับผู้ชมหลายๆคนเลยนะคะ
ใช่ครับที่ผมยกตัวอย่างมาก็เป็นแนวหนึ่งคือหมายความว่าเอาเรื่องเก่าๆนะนิทานหรือตำนานเนี่ยที่มีอยู่แล้วของจีนนะครับมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างหนังเออเมื่อเมื่อกี้นี้ผมก็พูดถึงว่าเออแนวแนวทางของหนังที่ออกมาในยุคสาธารณรัฐเนี่ยเออแนวแรกก็คือเป็นแบบสายลมแสงแดดนะครับ
ค่ะ
เออแนวที่สองนี้ก็เอาเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์หรือตำนานเรื่องเล่านิทานคือหมายว่าเป็นเป็นแนวทางเอาเรื่องเก่าๆมาเป็นวัตถุดิบในการสร้าง มีอีกแนวหนึ่งไอ้แนวนี้น่าสนใจเกิดขึ้นในช่วงปลายปลายยุคสาธารณรัฐช่วงปลายยุคสาธารณรัฐเนี่ยตอนนั้นในแผ่นดินจีนนั้นก็เกิดเหตุวุ่นวายนะครับนั่นคือต้องทำสงครามกับญี่ปุ่น ยาวนานเอ่อ เจ็ดแปด ปีนะครับพอเสร็จสงครามแล้วก็ยังมีสงครามกลางเมืองระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคก๊กมินตั๋ง เพื่อมาแย่งแผ่นดินกันว่าใครจะได้ครองแผ่นดินใหญ่นะครับ เอ่อฉะนั้นในช่วงปลายยุคสาธารณรัฐเนี่ย ตอนนั้น กระแสความคิดทางการเมืองในจีนนั้นเอ่อแตกเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เอ่ออยู่ฝ่ายสาธารณรัฐ อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ทีนี้ก็ปรากฏว่าเอ่อถ้าอยู่ฝ่ายสาธารณรัฐเนี่ยไอ้หนังที่เขาสร้างขึ้นมายังไงก็เป็นอยู่สองแนวทางแรกที่ผมได้เล่าไปนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเอ่อนักสร้างหนังที่อยู่ฝ่ายคอมมิวนิสต์นี้เนี่ยเขาก็จะสร้างหนังในแนวที่ว่ามีมีเรื่องของ ปัญหาทางชนชั้นปัญหาในสังคมจีนคือเรียกง่ายๆว่าเป็นหนังสะท้อนสังคมนะครับถ้าจะใช้ภาษาแบบฝ่ายซ้ายก็คือเป็นหนังเพื่อชีวิตอะไรทำนองนี้
อืม
แต่แต่หนัง ที่เป็นเอกลักษณ์ของแนวฝ่ายซ้ายเนี่ยมันมีอยู่ ประเด็นหนึ่งก็คือว่า เออท่ามกลางความขมขื่นของสังคมจีนซึ่งเป็นสังคมเก่าเขาก็เล่ามาอย่างน้นอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมนะว่าคนยากจนมีชีวิตยังไงในที่สุดจะมีตัวละครที่เอ่อมีบุคลิกภาพดีมีการศึกษานะครับก็มาผูกสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ให้ความหวังเออผมจำได้นะ <laughs> มันมีหนังบางเรื่องอะนะครับเอออาจจะมากกว่าหนึ่งเรื่องด้วยซ้ำไปที่จะให้ตัวละครซึ่งขมขื่นอยู่เนี้ยเริ่มมีความหวังแล้วจะพูดคำว่า สักวันหนึ่งฤดูใบไม้ผลิจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งสื่อให้เห็นว่าเออฤดูใบไม้ผลิในที่นี้เนี่ยก็คือหมายสังคมใหม่กำลังจะใกล้เข้ามานะครับ ซึ่งไอ้นี้คือเป็นหนังอีกแนวหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในยุคปลายปลายสาธารณรัฐเป็นเป็นหนังซึ่งเราใครปัจจุบันนี้ใครมาดูก็เดาได้เลยว่าไอ้คนที่สร้างหนังอย่างนี้ได้ต้องเป็นพวกฝ่ายซ้ายนะครับ
อืม
เอ่อ ครับแต่แต่หนังในแนวที่สามเนี่ยที่ผมพูดถึงอยู่ในขณะนี้นะครับก็ไม่ได้มีมากเท่ากับสองแนวแรกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือภาพกว้างๆของ
อะ
เอ่อหนังในยุคสาธารณรัฐนะครับ
อาจารย์คะ หนังในยุคหลัง สาธารณรัฐ หนังในยุคสาธารณรัฐเนี่ย ถ้าทำโดยการเชิดชูเรื่องของตัวพรรคคอมมิวนิสต์ หรือว่าเรื่องของตัวการสะท้อนปัญหาของชนชั้นในสังคมเนี่ย มันจะบวกบวกด้วยแนวคิดหรือค่านิยมของการทำแบบเพื่อเสียสละ ให้กับมวลชน เพื่อที่จะเอาประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเอง แบบนั้นปนเข้าไปอยู่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เออก็หนังก็จะออกมาในแนวนั้นนะครับซึ่ง
อืม
ก็ก็มี หลายเรื่องอยู่นะแต่ว่าผมเองก็ได้ดูอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ ก็ตอนที่ดูเนี่ย ดูโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการเมืองนะครับเออคิดว่ามันก็คือหนังชีวิตนี่แหละ เออแต่พอตอนท้ายๆเนี่ยเออมันมีมันมีการชี้นำ
ค่ะ
<laughs> ว่าให้เห็นถึงสังคมใหม่
อืม
ฉะนั้นเราก็คิดได้เลยว่าไอ้คนที่สร้างเนี่ยเออต้องมีความคิดเออซ้ายๆอะไรอยู่ในนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่พูดออกมาตรงๆเพราะว่าเออตอนนั้นเนี่ยคนสร้างก็อยู่ภายใต้ระบอบสาธารณรัฐของเจียงไคเชกซึ่งรังเกียจคอมมิวนิสต์อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ไอ้อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นหนังในยุคสาธารณรัฐนะครับ เอ่อแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือว่าหนังในยุคสาธารณรัฐเนี่ย เอ่อ ระบอบสาธารณรัฐนั้นเอ่อจะดีดีชั่วชั่วอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง เราก็พึงศึกษาหรืออภิปรายกันได้นะครับ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งในยุคสาธารณรัฐ ได้สร้างขึ้นมาซึ่งเป็นข้อดีเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของหนังเนี่ยก็คือว่า เอ่อหนังจำ เอ่อผมคงพูดไม่ได้ว่าจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะแต่ว่าหนังจำนวนมากเนี่ยนะครับที่มีการสร้างกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เนี่ยนะครับเอ่อโดยมากแล้ว จีนยังเก็บเอาไว้นะ เอ่อในยุคสาธารณรัฐนั้นเอ่อหนังที่ถูกสร้างขึ้นมายังคงถูกเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เอ่อ เวลาผมไปที่ประเทศจีนเนี่ย เอ่อในช่วง ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนั้น ผมก็มีความสุขมากเลยคือเอ่อ ซี ซี ที วี ซึ่งเป็นโทรทัศน์ของรัฐบาลกลางเนี่ยเอ่อเฉพาะช่องหกนะฮะต้องช่องหกช่องเดียวเอ่อมีหนังทั้งวัน <laughs> แล้วก็จะมีหนังประเภทที่สร้างก่อนยุคสาธารณรัฐเอ้ยสร้างก่อนยุคคอมมิวนิสต์นี้เนี่ยเอามาแพร่ภาพด้วยผมก็เลยได้ได้ได้ความรู้จากเอ่อหนังในในยุคของสาธารณรัฐและทำให้รู้ว่าเขาก็ยังคงเก็บฟิล์มเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือว่ามีประโยชน์ต่อการศึกษาภาพของสังคมในเชิงพัฒนาการในยุคสาธารณรัฐ เช่นอยากจะรู้ว่าเขากินกันยังไงเขาอยู่กันยังไงเอ่อแต่งตัวกันยังไงเนี่ยเอ่อก็สามารถดูได้จากภาพยนตร์นะครับ
แล้วก็การที่เขาให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์แล้วก็เก็บของเก่าอย่างดีเยี่ยมของจีนซึ่งมีในหลายมิติเนี่ยนะคะนอกเหนือจากของภาพยนตร์ด้วยเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนรุ่นหลังแม้กระทั่งหอภาพยนตร์ของไทยซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเก็บภาพยนตร์เก่าในหลายยุคหลายสมัยเนี่ยยังมีการไปย้อนสืบค้นหรือไปขอเช็คต้นฉบับจากทางจีนเลยอาจารย์เล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
จริงๆเรื่องนี้ผมก็เพิ่งรู้มาเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยได้มีการเอาหนังไทยเรื่องหนึ่งชื่อสันติวีนามาฉายในโรงภาพยนตร์
เธอเรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ไอ้บอสลูกตาเสริมนะครับ ไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วครับ เขาชอบกวีนา
เธอไม่ต้องพูด ฉันไม่ได้ถามเธอ
ผมซึ่งเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วก็แน่นอนนะไม่ไม่ยอมพลาดโอกาสนี้แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้นผมก็ได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับว่าเอ่อมีความเป็นมาอย่างไรสิ่งที่ผมได้มาก็คือว่าผู้ที่เก็บรักษาภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยตัวหลักแล้วก็คือหอภาพยนตร์แห่งชาติของเราแล้วตอนที่ได้มาเนี่ยฟิล์มนั้นก็ก็มีความเสียหายหรือเสื่อมไปตามกาลเวลาอยู่มากพอสมควรเอ่อหลังจากนั้นหอภาพยนตร์ก็เอาฟิล์มเหล่านี้เนี่ยมาบูรณะแต่ที่ผมจำได้มีอยู่เรื่องหนึ่งคือหลังจากที่บูรณะฟิล์มจนใช้ได้คือเกือบเกือบจะสมบูรณ์เนี่ยเอ่อก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือการลงสีในฟิล์มเพราะว่าหนังเรื่องสันติวีนานั้นนะครับเป็นภาพยนตร์สี เป็นหนังสีนะครับหอภาพยนตร์เนี่ยได้ติดต่อหอภาพยนตร์ของจีนนะครับปรากฏว่าทางจีนเนี่ยยังเก็บรักษาหนังเรื่องสันติวีนาของเราเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นพอไปขอดูนะครับก็เลยได้เห็นสีเดิมของหนังเรื่องนี้แล้วทำให้การบูรณะเพื่อใส่สีเข้าไปในหนังเรื่องของสันติวีนาเนี่ยจึงออกมาได้ใกล้เคียงกับสีเดิมจากการที่มีการสร้างมาเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าหอภาพยนตร์แห่งชาติของจีนเนี่ยเอ่อเขาได้เก็บหนังพวกนี้แล้วทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้เก็บเฉพาะหนังของเขานะครับเขาก็ยังเก็บหนังของคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่ของจีนพอผมรู้มาเนี่ยตอนนั้นผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีไปกับคนจีนด้วยนะครับที่ได้เก็บอะไรรักษาอะไรเอาไว้อย่างนี้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมาเนี่ยก็เป็นผลผลิตเกี่ยวกับเรื่องหนังนะครับในยุคสาธารณรัฐนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ยุคหนึ่ง
แล้วก็รูปแบบของหนังในยุคสาธารณรัฐหรือแม้กระทั่งการใช้เซี่ยงไฮ้เป็นฉากหลังเนี่ยในภาคปัจจุบันเองมีหลายเรื่องเหมือนกันที่เรียกว่าย้อนยุคไปถ่ายทำแล้วก็สร้างฉากและสถานการณ์ให้เป็นยุคในอดีตนั้นเพียงแต่ว่าเนื้อหาบริบทหรือตัวละครเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นดารานักแสดงคนรุ่นใหม่ๆแต่ก็ยังเอาร่องรอยของอดีตมาใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้สามช่วงใหญ่ๆของพัฒนาการของภาพยนตร์จีนก็ทำให้เราเห็นว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องไหนได้บ้างอย่างที่อาจารย์บอกว่าอยากรู้ว่าจะกินยังไงจะอยู่ยังไงใช้ชีวิตแบบไหนหรือมีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นมันก็ล้วนแล้วแต่ถ่ายทอดแล้วก็บันทึกเอาไว้ในแผ่นฟิล์มให้คนข้างหลังให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาได้เห็นได้เรียนรู้ด้วยค่ะเรายังมีภาคต่อสำหรับหนังจีนหรือภาพยนตร์จีนซึ่งมีพัฒนาการที่น่าสนใจก็คือในยุคคอมมิวนิสต์รุ่งเรืองที่แตกต่างไปเรียกว่าอีกขั้วหนึ่งจากยุคสาธารณรัฐจากยุคสาธารณรัฐเลยและที่สำคัญก็คือว่าเข้ามาถึงยุคปัจจุบันที่นอกเหนือจากหนังโรงหรือภาพยนตร์ที่ฉายจากโรงแล้วเนี่ยก็แพร่หลายไปสู่ภาคบันเทิงออนไลน์และอื่นๆที่ไปไกลมากกว่าแค่การผลิตโดยจีนเพียงอย่างเดียวนะคะเรายังไม่ได้พูดเรื่องฮ่องกงไต้หวันแล้วก็การที่มีการร่วมทุนจากต่างชาติเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของจีนด้วยในตอนหน้าเราจะคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะรองศาสตราจารย์วรศักดิ์มหัทธโนบลที่ปรึกษาศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและดิฉันโสภิต หวังวิวัฒนาวันนี้เราสองคนลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast View the world via the voice.